สวัสดีจากบนรถประจำทางนะครับ ระหว่างสถานีรถไฟเมือง Basel ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แล้วเราก็กำลังจะไป EuroAirport นะครับ ก็จะใช้เวลาในการเดินทางสำหรับรถประจำทาง Express นะครับ ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ เพราะว่ารถนี้จะไม่จอดตามป้ายนะครับ ก็จะไปจอดที่สนามบินเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพบ้านทั่วไปในเมืองของเมือง Basel นะครับ ซึ่งอยู่ติดกับชายแดนฝรั่งเศสแล้วก็ประเทศเยอรมนีนะครับ ก็อันนี้เรากำลังจะเดินทางไปสนามบินนะครับ ที่สนามบินนี้ก็เดินทางสะดวกสบายนะครับ เออมีเที่ยวบินทั้งเออสายการบินหลักๆอย่างสายการบิน Air France นะครับ เค แอล เอ็ม หรือว่า Swiss Air หรือว่าของ Lufthansa ของเยอรมันนะครับ ถ้าจะไปต่อที่ปารีสไปต่อที่อัมสเตอร์ดัมไปต่อที่แฟรงก์เฟิร์ตหรือว่าที่ไหนก็ตามนะครับ ก็เดินทางสะดวกสบายนะครับ สนามบินไม่ใหญ่มาก แล้วก็เป็นสนามบินหนึ่งที่ผมชื่นชอบในการเดินทางนะครับ ก็คือได้ไม่ต้องเดินไกลมากระหว่างสนามบินนะครับ บางทีก็เราก็ต้องไปเดินบนรันเวย์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆเมืองนะครับของ Basel นะครับ ระหว่างทางการเดินทางไปสนามบินนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ร้านหรือว่าออฟฟิศต่างๆก็จะปิดทำการนะครับ อยู่ในช่วงต้นเดือนกลางๆเดือนธันวานะครับ อากาศก็เย็นอยู่ที่ประมาณศูนย์องศานะครับ บรรยากาศทั่วไปหิมะไม่ตกนะครับ คือว่าเราจะไม่ผ่านย่านเมืองเก่าก็จะเป็นเมืองใหม่ เป็นบ้าน ลักษณะสิ่งก่อสร้างเป็นเมืองใหม่ๆนะครับ ไม่ได้เป็นเมืองโบราณ ไม่ได้เป็นเมืองเก่า ย่านโบสถ์ของเมือง ก็เป็นย่านที่พักอาศัย เมือง Basel น่าอยู่นะครับ ผมก็ อยากมาอยู่ที่นี่เหมือนกัน เป็นเมืองใหญ่พอสมควร ระบบขนส่งมวลชนดีมากนะครับ มีรถราง รถประจำทาง เชื่อมต่อกัน ถ้าเพื่อนๆมาจากฝั่งฝรั่งเศสนะครับ อาจจะต้องมาต่อ ที่สถานีเซนหลุยนะครับ แต่ว่ารถออกไม่บ่อยนะครับ รถไฟมาถึงแล้ว แล้วก็มีรถประจำทางออก ผม เคยไปต่อแล้ว แต่ว่า ระยะทางใกล้กว่า แต่ว่ามีรถออกน้อย แล้วก็ ลองเรียกแท็กซี่ดู Uber ไม่มีเลยนะครับ เป็นสถานีแบบว่า เหมือนจะร้างๆนะครับ สถานีเซนหลุยนะครับ ทางฝั่งฝรั่งเศส ผมก็แนะนำให้มาต่อที่สถานีเมือง Basel ดีกว่านะครับ รถออกบ่อยกว่า แต่ว่า ระยะทางอาจจะไกลกว่านิดนึง แต่ว่าอย่างไรก็ตามเพื่อนๆก็ต้อง เออเผื่อเวลาดีๆนะครับ มา เหมือนกับว่าต้องเผื่อเวลาดีๆนะครับ แล้วก็ดูรถประจำทางด้วยเพราะว่า ของเขามีสองสายนะครับ ระหว่างสาย Express กับสายปกตินะครับ ถ้าสาย Express ก็คือจะไม่จอดระหว่างทางเลย แล้วก็จะไปถึงที่ สถานีสนามบินเลยนะครับ อย่างที่ผมให้ดูในรูปนะครับ หมายถึงว่า ในวิดีโอนะครับ ก็คือจะเป็นบ้านคนนะครับ ปกติก็จะมีผู้คน ขึ้นลง แล้วรถก็จะจอด แล้วก็จะทำให้เราเสียเวลา ด้วย หมายถึงว่าใช้ระยะเวลาในการเดินทางมากขึ้นนะครับ ก็อย่าลืมเพื่อนๆอย่าลืมเผื่อเวลา ดีๆด้วยนะครับ นี่เราก็ใกล้ อาคารสนามบิน
Liebe Fahrgäste, heute findet im Sankt Jakob-Park ein Fußballspiel statt. Dadurch kommt es auf den Linien sechsunddreißig, siebenunddreißig und siebenundvierzig rund um den Bereich des Stadions Sankt Jakob-Park zu Änderungen bei der Haltestellenbedienung. Unter anderem kann die Haltestelle Ulmenweg nicht bedient werden. Die Haltestelle Sankt Jakob wird zur Hagnaustraße hin verschoben. Mehr Infos erhalten Sie via b v b Punkt c h, der B V B-App oder Twitter. Wir bitten um Verständnis und wünschen Ihnen eine gute Fahrt.
นี่ก็ออกมานอกเมืองใกล้จะถึงสนามบินแล้วนะครับ ก็จะเห็น เอ่อ ลักษณะของอาคารเป็นอาคารของโรเป็นออฟฟิศแล้วก็เป็นโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ อันนี้ที่เห็นเป็นโดม สีขาวๆนะครับ หลังต้นไม้ก็คือจะเป็น ด่านชายแดนฝรั่งสวิสฝรั่งเศสนะครับ อันนี้เราก็ตัวอาคาร terminal นะครับ ก็จะพิเศษก็คือว่า เออจะมีครึ่งหนึ่งอยู่ในดินแดนของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็จะอยู่ในดินแดนของประเทศฝรั่งเศสนะครับ อันนี้บ้านข้างๆเป็นส่วนของประเทศฝรั่งเศสแล้วนะครับ ตีซะว่าถ้าขึ้นมาจากรถ เอ่อ ลงมาจากรถไฟนะครับ ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ แต่จริงๆไม่ถึง แต่ว่าเผื่อเหลือเผื่อขาด ไม่ให้เราตกเครื่องหรือว่าเราต้องเครียดจากการเดินทางนะครับ เผื่อเวลาไว้ดีๆ ข้างบนรถประจำทางนะครับ ก็จะจัดไว้ให้เราสามารถวางกระเป๋าได้ สำหรับกระเป๋าใบใหญ่ๆสำหรับเดินทางนะครับ เป็นรถ รถประจำทางนี่เป็นรถสองตอนนะครับ แล้วก็มีที่เพียงพอที่เราจะ วางกระเป๋าใหญ่ๆที่จะเดินทางอย่างถ้าจะกลับเมืองไทยหรือว่ามีกระเป๋าใบใหญ่ ก็มีที่เพียงพอนะครับ นี่เราก็เข้ามาสู่วงเวียน
Basel EuroAirport.
ของสนามบินแล้วนะครับ ข้างๆเป็นทางด่วนที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ ให้เพื่อนๆชมวิวเหมือนกับว่าได้มาจริงๆเลยนะครับ สาย ห้าสิบ นะครับ ไปทาง EuroAirport นะครับ สำหรับภารกิจในวันนี้ของผมก็คือจะมาตรวจ เอ่อ test นะครับ พี ซี อาร์ นะครับโควิดสำหรับที่จะใช้เดินทางนะครับ ก็เลือกมาตรวจที่สนามบินได้นะครับ มีหลายราคา ทั้งราคาแบบรีบเร่งด่วนนะครับ แล้วก็ราคาปกตินะครับ ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ฟรังก์นะครับ ซึ่งถูกกว่าที่โลซานแล้วก็ที่เจนีวามากนะครับ นี่นะครับ เราก็เข้าสู่อาคารสนามบินแล้วมีเห็นรั้วที่กั้นไหมครับ รั้วที่กั้นคือเป็น อีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งฝรั่งเศสนะครับ เราก็จะลงฝั่งสวิสนะครับ ถึงแล้วเราก็จะลงกันตรงนี้นะครับ ไม่ยากเลยนะครับสำหรับการเดินทาง ก็สนามบินไม่ใหญ่มากนะครับรั้วตรงกั้นนั้นเป็นทางฝั่งฝรั่งเศสนะครับ เราสามารถข้ามชายแดนฝรั่งเศส เอ่อที่ตัว ข้างในได้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเข้าอาคารก็ต้อง สวมหน้ากากให้เรียบร้อย Departure นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ เราเข้าสู่อาคารสนามบินแล้วนะครับ